สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ สิพามายาม ห้วย สิพามายามตุ่มกับมาเบิ่งปลาข่อนครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ หัวลมอวยเด้ช่วงนี้ ยามมื้อเช้าก็จะมีน้ำหมอกเล็กๆน้อยๆ ข้าวก็มึงดูครับนี่ สิพอเกี่ยวแล้วละ น้ำก็บกเบิดละ หาปลาข่อนก่อนช่วงนี้ ใส่ตุ่มไว้นำหลังหนึ่ง ข้าวไฮ่นี่เป็นข้าวเจ้าครับ น้ำเพิ่นคงตะบก นาไฮ่นี่เพิ่นหลงแน่ มาเบิ่งกันครับ ผมเห็นปลาข่อนอยู่ว่างนี่ล่ะ ผมอันนั้นไว้นะ ผมขุดหลุมไว้นะ ขุดหลุมไว้ให้เพิ่นมาบกอยู่หม่องเดียว ดูครับ โอ้ ขุดไว้แต่เมื่อคืนพุ้นละละ ครับ ขุดให้เพิ่นมาอยู่หม่องเดียวเลย มันจั่งบ่ได้ไปเอายากนะครับ ขุดเลื่อยบ่ได้ขุดไว้เนี่ย จักไปไสเบิด โอ้ ปลาดุก ปลาดุก หมูอันตรายครับปลาดุก โฮมอยู่หม่องเดียวนี่ มีแต่ปลาเข็งครับ ตัวพอดี หม่องนี้ผมใส่ตุ่มไว้ได้นี่เมื่อคืนนี่ เบิ่งก่อน น้ำเพิ่นมาขอนอยู่นี่ ไฮ่นี่ เลยใส่ตุ่มไว้ เทื่อได้กบครับ โอ้ ได้กบตัวหนึ่งครับ โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ เขาตัวเดียวเนาะ หม่องนี้ ก็ตัวใหญ่ก็คุ้มอยู่ครับ เก็บเอาก่อนครับบัดนี้ แห้งเบิดล่ะ น้ำก็ได้ โอ้ย มีแต่ปลาเข็งอีหลีตัวนี้ ปลาดุกปลาข่อก็บ่มีเลยตัวนี้ โอ้ย มาคักแต่ ต้องคอยเอานะครับ ย่านปลาดุกปักคือกันได้นี่ ไปเจอปลาดุกนี่ก็อีกแล้วนี่ แล้วไฮ่นี่ก็สิได้ไปหาเอาไฮ่ใหม่นำบาดนี้ น้ำเริ่มบกเบิดละ ปลาก็ตัวบ่ทันใหญ่ <coughs> อ๋อ ตัวนี้ตัวตึงเนี่ย ตัวนี้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ไข่ รุ่นไข่อยู่ ก็สิเลือกเอาปล่อยแหน่ล่ะครับ ปล่อยแหน่ เอาไปเฮ็ดกับข้าวแหน่ เลือกเอา โอ้ เก็บบ่แล้วง่ายดอก มันหลาย โอ้ย อยู่นำฮูก็มีบาดนี่ โอ้ย ไปอยู่นำฮูกับปูครับ หลายขนาดเลยช่วงนี้ ไผก็หากันเนาะช่วงนี้ ปลาข่อน บ่ข่อนได้จั่งใดเนาะครับ ช่วงนี้ข้าวสิพอเกี่ยวล่ะ มันก็บกเบิดละล่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ เข้าไปในฮูบาดนี้ ก็นี่แหละครับ ชีวิตคนบ้านนอก ตื่นเช้ามาก็หากินหาอยากครับ ชีวิตบ้านๆ เนาะ บ่หาก็บ่ได้กินครับ คนบ้านนอกเฮา นี่ก็นี่แหละครับ คันไผมักก็กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ชีวิตบ้านนอก วิถีไทบ้านครับ